สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับในเพจไทยทำดี Academy ของเราวันนี้คุณนกก็จะมาขยี้หัวข้อเรื่องของการแก้ปัญหาผิวหน้าด้วยตัวเองนะคะ ส่วนวันนี้ก็จะออกมาดูหน้าขาววอกนิดนึง <laughs> หน้าก็จะขาวกว่าปกตินิดนึงนะคะเพราะว่า ผลจากการทำเมโสเมื่อวานนะคะเพราะว่าคุณนกเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องสิวและฝ้ามาก่อนทีเนี้ย ปัญหาเรื่องสิวและฝ้าเนี่ยพอสิวมันหายไปตอนนี้เพื่อนๆจะเห็นนะคะเดี๋ยวยื่นหน้าให้ดูหน่อยวันนี้จะขาวกว่าปกติจากที่เคยเป็นผิวที่มันเคยเป็นหลุมจากสิวแล้วก็อักเสบหนาๆจริงๆน่ะ ตอนนี้คือมัน เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันดีขึ้นมากๆนะคะแต่ไม่ได้บอกว่าไม่ได้มีหลงเหลืออยู่เลยไม่บอกอย่างนั้นนะคะมันจะเหมือนโกหกกันคุณนกจะไม่พูดเรื่องไม่จริงนะคะเพราะว่าเราเข้าใจคนที่ มีปัญหาเรื่องผิวแล้วก็ต้องการจะแก้ปัญหาเนี่ยหลายๆ ครั้งเราจะตัดสินใจไปซื้อตามคำบอกเล่าหรือว่าจากที่เราเห็นบ่อยๆผ่านหูผ่านตาหรือใครบอกมาแต่ทีเนี้ยบังเอิญหลายครั้งเนี่ยจะไม่ถูกกับลักษณะผิวเราอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆนะคะอย่างครูนกเองก็เคยมีปัญหาการทำเลเซอร์มาก่อนทำให้ผิวหน้าเรามันบางพอมันบางปุ๊บไปเจอแดดปุ๊บก็ฝ้าขึ้นพอฝ้าขึ้นปุ๊บเหงื่อออกมาพอมันมีพอเป็นฝ้าใช่ไหมคะก็ต้องการที่จะไปหาหมอผิวหนังโรงพยาบาลบ้านเราเนี่ยหลายๆที่เขาก็จะดีมากแต่ปัญหาคือส่วนมากก็จะเป็นยาที่เอามาทาแค่เปลือกผิวข้างนอกเรานะคะเพื่อที่จะให้ผิวหนังของคนเราเนี่ยก็คือมันหลุดลอกออกแล้วก็เหมือนจะได้ดูผิวใสขึ้น ส่วนมากจะเป็นกรดที่รุนแรงมากเลยอันนี้นะคะเป็นข้อมูลเพราะหลายๆคนเนี่ยจะกลัวว่าการทำหน้าบ่อยๆเนี่ยอาจจะทำให้หน้าบางไหมครูนกได้ทำหน้าของครูนกให้ดูเมื่อวานที่เต็มๆเลยนะคะนี่คือเทคโนโลยีที่ครูนกใช้นะคะมันไม่ใช่เพิ่งอุบัติมาในโลกนี้เมื่อ 3-4 วันหรือ 30 กว่าวันที่ครูนกพูดนะคะจริงๆแล้วนี่คือเทคนิคการทำ meso needling นะคะ meso needling เนี่ยก็คือเป็นการทำดูแลผิวที่ยอมรับด้วยวงการแพทย์ด้วยวิชาการแพทย์นะคะเอาไปแก้ปัญหาเรื่องผิว scar ก็คือเป็นรอยแผลหลุมสิวช่วยได้ดีมากๆเรื่องตรงนั้นนะคะเรื่องที่ว่าทุกคนหลายคนเนี่ยอาจจะมีความกลัวเกิดขึ้นอย่างที่คุณนกถ้าหากไม่ดีจริงจะไม่เอามาทำหน้าตัวเองเลยนะคะแล้วก็เมื่อวานเนี่ยครูนกทำหน้าตัวเองนะคะก็คือเมื่อวานไปดูในไลฟ์ของครูนกน่าจะทำรู้สึกประมาณบ่ายสองบ่ายสามโมงทีนี้ถ้ามันมีปัญหาหรือไม่ดีจริงวันนี้หน้าครูนกคงบวมแบบว่า แบบอักเสบหรืออะไรเกิดขึ้นอย่างที่เพื่อนๆหลายคนเป็นกังวลนะคะมันจะเป็นอย่างนั้นให้เพื่อนๆเห็นแต่พวกเราดูนะคะเช้านี้ไม่ได้มีการแต่งหน้าเอาดูนะคะหน้าที่มันขาวกว่าคอมากปกติเนี่ยนี่นะก็คือคุณนกจะใช้ตัว BB Glow BB Glow เห็นไหมคะ ครูนกจะใช้ 2 เฉดสีนี้นะคะ ก็คือตัวนี้ เหตุผลมาจากครูนกเป็นหน้ามีฝ้า ทีเนี้ยพอเรามีฝ้าแล้วก็มีรอยดำจากหลุมรอยสิวอะค่ะ October ครูนกเจอลูกค้าที่เขาเป็นคนอังกฤษที่บอกว่าเขาไปมีประสบการณ์จากการใช้ BB Glow ตัวนี้ มาเล่าให้ครูนกฟัง เพราะว่าคนฝรั่งเนี่ยเขาจะชอบตากแดด ผิวเขาจึงเป็นกระเป็นฝ้ามันเป็นคือมีกระบางๆ แล้วก็ยิ่งเขาแบบเหมือนประมาณว่ามีกระในหน้าเขาเป็นจุดๆๆเต็มไปหมดนะคะแล้วทีนี้เขาไม่ชอบทาครีมกันแดดนะนี่คือไลฟ์สไตล์ของเขา ดังนั้นเขาบอกว่าพอเขาไปเจอตัวเนี้ย เพราะว่าในเนี้ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งที่สามารถ reject UVA ลงมาจากท้องฟ้าใช่ไหมคะ มันจะมีสารที่ reject เอาแสง UV ออกจากหน้าเราไปเลยอย่างเงี้ย มันมีอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ มันจะเวอร์ไปไหน ทีแรกเราก็ไม่เชื่อ แต่พอมาใช้อันนี้เรื่องจริงเลยค่ะพี่น้องแบบชนิดที่ว่า มันทำให้ผิวเราไม่ไวต่อแสง เพราะว่ามันมีสารที่ใส่เข้าไปเนี่ยที่เขาสังเคราะห์วิเคราะห์ ถ้าบอกว่าสารทุกคนจะเกิดอาการกลัว แต่มันเป็นสารที่เขาวิเคราะห์และยอมรับของวงการแพทย์ว่ามันสามารถเข้าไปอยู่ในผิวเราได้จริงๆ แล้ว reject แสง UV ออกจากผิวเราไปได้จริงๆ อันนี้เป็นอะไรที่สุดยอดมาก พอคุณนกได้มาลองใช้จริงๆ เรารู้สึกได้กับตัวเราเองเนี่ยคุณนกถึงอยากจะบอกเพื่อนๆว่านวัตกรรมของเกาหลีเขาไปไกลจริงๆ ไปไกลมากๆ จนฝรั่งก็ต้องยอมรับนะคะ หลังจากนั้นก็มียี่ห้อของฝรั่งเยอะแยะมากมายตามมานะคะ แต่ตอนนี้คุณนกมีความประทับใจกับยี่ห้อสเตวี่ก็เลยไปขอสมัครเป็นตัวแทนจำหน่ายของเขานะคะ ซึ่งกว่าจะผ่านเข้าไปได้คือหนึ่งเราต้องมีเป็นคนที่มีความรู้เรื่องนี้จริง ถึงจะใช้ได้ แล้วก็มีคนประสบการณ์การใช้อันนี้จริง ถึงจะใช้ได้ แล้วก็ต้องเปิดบิลชนิดที่ว่าใช้เงินเปิดบิลไปอยู่ที่เดี๋ยวนะคะ เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยคือ 15,000 ปอนด์เพราะว่าล็อตแรกคุณนกเปิดบิลไปที่ 5,000 ปอนด์แล้วล็อตที่ 2 ก็ 10,000 ปอนด์ ก็เลยได้คุณสมบัตินั้นมา ดังนั้นคุณนกก็คือต้องใช้อย่างเคร่งครัด แต่ตอนนี้ คุณนกไปเรียนมาซึ่งมันแพง แล้วทีนี้ก็คือไม่อยากให้ใครต้องไปเสียเงินแพงอย่างนั้น คุณนกก็เลยมาเป็นขมวด แล้วกับดูแลเพื่อนๆทุกคนที่ตัดสินใจแล้วว่าต้องการที่จะประหยัดนะคะ เพราะว่ามันถูกกว่าการที่ไปร้านเสริมสวยถูกไหมคะ แล้วไอเซ็ตเนี้ยที่คุณนกจัดให้เนี่ย มันใช้ได้ถึง 10 ครั้ง เอาประหยัดหรือเปล่า อันดับแรกลองไปคิดดูประหยัดแน่นอนนะคะ ส่วนเรื่องที่2นะคะ ปลอดภัยแน่ๆ เหตุผลคือครูนกดูแลเรื่องการใช้ เป็นพี่เลี้ยงเรื่องของการใช้ ก็จะได้เพื่อนๆจะได้เห็นวิธีการที่ครูนกนั่งอยู่ข้างดูแลเคร่งครัดขนาดนั้น จึงปลอดภัยแน่นอน 100% ขอให้คุณล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่ระหว่างพักผิวเนี่ยก็อย่าไปตากแดด เราก็ต้องคุยกันให้แบบเคร่งครัดจริงๆ เราต้องทำความตกลงร่วมกันเลยนะคะว่าจะต้องไม่แหกกฎนะคะ เพราะว่าเมื่อคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะสวยในราคาประหยัดและปลอดภัยนะคะ แล้วก็สวยแบบชนิดที่ว่าไม่ต้องรอนาน เพราะว่าเราไม่มีเวลาจะเสีย ถ้าพวกเราคิดแบบนี้ตัดสินใจติดต่อครูนกเข้ามานะคะ ยินดีให้คำปรึกษาแบบเป็นพี่เลี้ยงตัวๆเลยดีกว่าว่าครูนกไม่ขายสเปะสปะนะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าถ้าหากว่าซื้อที่ไหนขอซื้อหน่อยเอาง่ายๆถ้าหากสมมติว่าไม่ผ่านการดูแลจากครูนกครูนกไม่ขายให้เพราะว่าให้คุณไปซื้อเอาเองใน eBay หรือ Amazon ก็ได้นะคะใน eBay Amazon เขามีเยอะมากแต่ต้องไปลุ้นเอาเองว่าเป็นของจริงหรือเปล่านะก็ต้องจากลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะด้วยรักและปรารถนาให้ทุกคนเป็นที่หนึ่งในแบบของเราเองนะคะสวยแบบของเรานี่แหละดีในฉบับของเราเองนะคะแล้วมันจะทำให้คุณมั่นอกมั่นใจเมื่อคุณมั่นใจนะคะมันจะพาคุณให้คุณมั่นหน้า <laughs> หน้าของคุณมั่นหน้ามันจะมั่นใจนะเมื่อมั่นใจทุกวิธีการกระทำคำพูดการตัดสินใจของคุณมันจะมีพลังแล้วนั่นคือจุดเชื่อมต่อไปหาความมั่งคั่งครูนกเชื่อเหลือเกินนะคะว่าความสวยทำให้คุณรวยได้ถ้าไม่เชื่อก็พรุ่งนี้มาฟังต่อโอเคนะคะถ้าเชื่อแล้วติดต่อครูนกมาค่ะเพื่อนๆทุกคนไปแล้วค่ะเข้าห้องประชุมแล้วค่ะบ๊ายบายทุกคนพรุ่งนี้เจอกันจุ๊บๆค่ะสวัสดีค่ะ